สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อกีฬาการแข่งขันขี่ม้าเป็นกีฬาที่โปรดปรานของท่านหญิงสิริวัณวรีนารีรัตน์และเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกีฬาการแข่งขันขี่ม้าในแต่ละครั้งนั้น ก็มักจะมีการจัดขึ้นในต่างประเทศ ผนวกกับเหล่าบรรดาม้าทรง ซึ่งล้วนเป็นม้าทรงชั้นดี ที่ได้มีการสั่งซื้อและนำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งนั้น อีกทั้งชาวต่างชาติต่างก็ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า เจ้าหญิงแห่งประเทศไทยนั้นทรงชื่นชอบและโปรดปราน กีฬาการแข่งขันขี่ม้ามากที่สุด ถึงแม้ว่าล่าสุดจะได้มีคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายอย่างมากมาย เกี่ยวกับสุนัขทรงเลี้ยง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยง และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ท่านหญิงนั้นทรงโปรดปราน โดยเมื่อไม่นานมานี้ในเที่ยวบินหนึ่งของการบินไทย ฝรั่งเศสกรุงเทพ ได้มีผู้ช่วยท่านทูตไทยท่านหนึ่ง ได้ติดบัตรประจำตัวสำนักพระราชวัง เขาได้เดินทางกลับมา พร้อมกับสุนัขทรงเลี้ยงตัวหนึ่งของท่านหญิง เพื่อนำสุนัขทรงเลี้ยงตัวดังกล่าวที่มีอาการขาหัก กลับมารักษาอาการที่เมืองไทย โดยมีเจ้าหน้าที่นายสถานีของสายการบินไทยมายืนต้อนรับ ผู้ช่วยท่านทูตท่านนั้นจะต้องนั่ง Economy Class เลขที่ 35H ส่วนสุนัขทรงเลี้ยงนั่งเลขที่ 35K และบล็อกที่นั่งแถวหน้าหลัง 34 และ 36 เอาไว้ทั้งหมด ห้ามใครมานั่งเด็ดขาด สาเหตุที่ต้องบล็อกที่นั่งก็เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ใครก็แล้วแต่เข้ามารบกวนสุนัขทรงเลี้ยงของท่านหญิง เพราะสุนัขทรงเลี้ยงเหล่านี้เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจ และสุดที่รักยิ่งของท่านหญิงอีกด้วย สุนัขทรงเลี้ยงตัวดังกล่าว นั่งนิ่งสงบอยู่ภายในกระเป๋าหลุยส์วิกตอง แบบสั่งตัดพิเศษสุดหรูที่ไม่เหมือนใคร และถ้าจะถามว่าทำไมผู้ช่วยท่านทูตถึงไม่เดินทางกลับไทยด้วยชั้นธุรกิจ เพราะจะได้ไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนชาวบ้านแบบนี้ ก็เพราะว่าชั้นธุรกิจนั้นมันนั่งคนเดียวไม่ได้ไง โดยได้มีคำสั่งพิเศษห้ามนั่งแยกกับสุนัขทรงเลี้ยงเด็ดขาด และที่ต้องนั่งชั้นอีโคโนมีเพราะต้องคอยอุ้มสุนัขทรงเลี้ยงบ้างลูบหัวสุนัขทรงเลี้ยงบ้าง จะต้องคอยดูแลสุนัขทรงเลี้ยง เพื่อไม่ให้คลาดสายตาเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็มองว่าน่าสงสารผู้ช่วยท่านทูตนะคะ อุตส่าห์ร่ำเรียนมาอย่างแสนสาหัส แต่สุดท้ายกลับจะต้องกลายมาเป็นคนดูแลสุนัขทรงเลี้ยง บางก็ว่าประเทศไทยจงเจริญ เรียนมาเพื่อเลี้ยงสุนัข และถึงแม้ว่าท่านหญิงเองจะลำบาก แต่สุนัขทรงเลี้ยงของท่านหญิงนั้นสบายมากค่ะ และนอกจากคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของสุนัขทรงเลี้ยง ในเรื่องของกีฬาของการแข่งขันขี่ม้า ก็ยังได้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ได้มีการโจษจันและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางอยู่อย่างไม่แพ้กัน เมื่อในเพจสแกนเนียของประเทศฝรั่งเศส ได้ออกมาโพสต์ภาพรถนักขี่ม้าทีมชาติไทย ที่ได้มีการตกแต่งอย่างหรูหราสวยงาม มีอุปกรณ์ขี่ม้าครบครัน พร้อมติดตั้งรถตู้ม้า และได้สกรีนตาหน่วยม้าทรง ประจำพระองค์ของกองทัพบกเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ โดยได้มีตาพระนามย่อสรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี เอาไว้ได้อย่างสง่างามและโดดเด่น และเมื่อหลายฝ่ายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เห็น รถของนักขี่ม้าทีมชาติไทยสุดหรูคันนี้แล้ว ทุกคนต่างก็ต้องร้องว้าว การแจ้งเตือนรอยขีดข่วนหายาก ลองดู V8 Scania 770S 6x2x4 คันนี้ ติดตั้งกับรถตู้ม้า ผู้ให้บริการที่มีอุปกรณ์ครบครันนี้ ถูกกำหนดเอาไว้สำหรับการใช้งาน โดยนักขี่ม้าทีมชาติไทย น่าประทับใจใช่ไหมล่ะ อีกทั้งเมื่อข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่อง นี้กันในทันที รวยจัด ผลาญชาติ นักกีฬาที่เป็นตัวถ่วงของทีมคนนั้นใช่ปะ ไม่เน้นเหรียญ เน้นเข้าร่วม นักกีฬาคนนั้นที่ทำคะแนนต่ำมาก รถทัวร์ทีมวอลเลย์บอล ขอแบบนี้บ้างสิ ให้สมกับที่เขาทำให้ประเทศหน่อย อีโดก ภาษีล้วนๆ ทรงสง่าภาษี ถ้ารถตู้ฉุกเฉิน รถกู้ชีพ กู้ภัย ครบครันขนาดนี้ก็คงจะดี ตัวถ่วงชัดๆ รองนักกีฬา นักกีฬาคนเดียวมันใช้เงินมากกว่าสมาคม นักกีฬาที่ทำผลงานดี มีสิทธิ์แบบนี้ไหมคะ ขอทราบผลงานของสมาคมนี้เมื่อเทียบกับสมาคมอื่น รถขนม้าหรูหรากว่าห้องกูอีก ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่อดอยากเดือดร้อนกันมากมายเนี่ยนะ ตอนแรกที่อ่านก็คิดนะว่าก็ดีที่ทำรถมาให้นักกีฬาสะดวกสบาย แต่พอมาคิดอีกที แต่เดี๋ยวนะ มันเป็นไปได้หรอวะ ที่ประเทศโลกที่3แบบนี้จะลงทุนให้นักกีฬา เลยลองเปิดเมนถึงกับบางอ้อเลย มองรถเอี้ยนี่แล้ว ย้อนมองรถเมล์ในประเทศไทย นักแข่งม้ามีไม่ถึง5คน นักฟุตบอลเกือบ30คน ยังนั่งรถบัสเก่าๆอยู่เลย และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เรียกได้ว่าสารพัดความคิดเห็น และสารพัดคำวิพากษ์วิจารณ์ จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็เพียงเท่านั้น และสำหรับกรณีของท่านหญิงเองแล้ว โดยขณะนี้และก่อนหน้านี้ เธอก็มักจะได้รับการจับจ้อง และการวิพากษ์วิจารณ์ จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายมาโดยตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าท่านหญิงเองจะขยับตัวไปทางไหนก็ตาม ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกับคำวิพากษ์วิจารณ์ และการเพ่งเล็ง และเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่า กับประเด็นและข่าวอัปเดตใหม่ของท่านหญิงนั้น จะออกมาในรูปแบบไหนอีก มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาโดนทัวร์ลงอย่างหนักในเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา และเกิดอะไรขึ้นกับเขา เมื่อในเพจประยุทธ์ลุกเป็นไฟลามทุ่งกล ดึก และเรื่องนี้ก็ได้สร้างสีสันและความสุขใจให้กับประชาชนชาวไทยไม่ใช่น้อย เมื่อชาวเน็ตต่างก็ได้เข้าไปรุมถล่มยับกับรูปโปรไฟล์ใหม่ของเพจนี้ ซึ่งเป็นรูปภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยสาเหตุสืบเนื่องมาจากแอดมินเพจประยุทธ์เผลอลืมปิดคอมเมนต์นั่นเอง เพราะโดยปกติแล้วเพจของพลเอกประยุทธ์มักจะปิดคอมเมนต์อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว และหลังจากที่แอดมินเพจได้ลืมปิดคอมเมนต์ เหตุการณ์ระทึกขวัญก็ได้เกิดขึ้นในทันที โดยประชาชนชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ต่างก็แห่กันเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ จะเป็นความคิดเห็นในเชิงลบแทบจะทั้งนั้น มีทั้งก่นด่าประมาณ 99% ซึ่งมีมากกว่าคำกล่าวชื่นชม และความคิดเห็นในเชิงบวก อาทิเช่น ออกไปให้พ้นๆ เบื่อลุงเต็มที่แล้ว ลุงลุงตื่นมาปิดคอมเมนต์ก่อน อันนี้เพจใครวะ ทำไมมีแต่คนด่าเต็มไปหมด 50,000 กว่าคอมเมนต์ มีแต่คนด่าล้วนๆ ไม่มีคนไหนชมลุงเลย อย่างชอบ เอาให้ยับยับ ให้มันรู้ว่าคนทั้งประเทศเกลียดมัน ไปตามไอ้โฆษกหัวหลิม มันมาอ่านหน่อยซิไหนโมว่าคนรักนายมันผลงานดี นายกเผด็จการออกไปเถอะครับ มีแต่คนรักลุงฮ่าฮ่าออกไป แวะมาอ่านเมนเลือกตั้งเหอะ โอ้โห ซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละความคิดเห็น และแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น ช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก อีกทั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจน ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นอย่างดีว่า ในขณะนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น เขาคิดกันอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าขาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของท่านนั้น เริ่มสั่นคลอนแล้ว และเป็นเรื่องที่ชัดเจนมาก และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้